ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน ที่กำลังจะถึงนี้ ราหูยังส่งผลแรง สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับแฟนๆทุกๆท่านครับ เราตามดาวกันวุ่นไปหมดเลยครับ อย่างน้อยสักตัวเข้ามาเราสอยให้มันล่วงได้ ก็ถือว่าเจ๋ง แต่ผมก็ไม่สามารถบังคับดาวได้ เพียงแต่เราส่องดู ถ้าเกิดเรามีโชคมีดวงที่จะเก่งถูก เราก็สามารถถูกด้วยครับ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน ที่กำลังจะถึงนี้ ราหูยังส่งผลแรง คงเคยเห็น เลข 8 นั้นเยี่ยมที่สุด มาแล้ว เมื่อเลข 8 มา ครึ่งของเลข 8 ราหูมาจากไหน พอราหูถูกตัดพับ เขาเรียกว่าพุธกลางคืน ถูกตัดมีหัวและหางแบ่งกันเป็น 4 นั่นคือดาวพุธ ดาวพุธตามมาติดกัน ใน 4 ถูกตัดแบ่งเป็นครึ่งอีก ก็เหลือ 2 ดังนั้น 1 มิถุนายนนี้ เลขเด่นคือ 8 เลขรองคือ 4 รองมาอีกนิดคือเลข 2 สรุป 8 4 2 โชคดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ